วันนี้พวกเราจะมาเตะบอลมืออาชีพ
เดี๋ยวฉันจะโชว์ความพลิ้วไหวให้ดู
จะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลย
ทำไมพวกเรากลายเป็นมนุษย์แบบนี้ล่ะเนี่ย
เฮ้
ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาด้วยนะมนุษย์หัวโล้นด้วย โอ้ทำไมต้องหัวโล้นด้วยเนี่ย
พร้อมไปบิณฑบาตแล้วครับผม
ว้าย
จะบอกว่าที่พวกเรามาเป็นมนุษย์ในวันนี้นะพวกนายนะเพราะว่าเราจะมาเตะบอลแบบมืออาชีพกันนะเว้ย
โอ้โห
โอ้โห สงสัยที่นี่เขารับแต่มนุษย์สินะไม่รับฉลาม
มันแน่นอนอยู่แล้วฉลามเพราะนายมันอ้วนเกินไปยังไงเล่า
และบนโลกใบนี้ก็ไม่มีใครเอาฉลามมาเตะบอลหรอกนะ
ฉันอยากเล่นนะอยากเป็นฉลามเตะบอลคนแรกของโลก
เดี๋ยวเราเข้ามาเล่นกันเลยนะพวกนายเดินเข้ามาตรงนี้เลยเว้ยเราสามารถเลือกทีมเข้าอยู่ได้นะ
โอ้มีสีแดงกับสีน้ำเงิน
โอ้โห เอาทีมขวาเลย
เออทีมขวาและสีแดงเราอยู่ด้วยกันแล้วก็เลือกตำแหน่งได้จะขอเลือกเป็นกองกลางแล้วกันเว้ย
ฉันขอเป็นปีกขวาละกัน
อุ้ย ฉันเลือกเป็นปีกไก่แล้วอ่ะขอโทษด้วยนะ
ว้าย
และวิธีการเล่นคือเราก็แค่ต้องเตะแบบเหมือนฟุตบอลเป๊ะเลยนะพวกนายนะนี่สามารถกดแบบนี้ได้นะทุกคนเพื่อเรียกเพื่อนส่งบอลมาเพื่อนทำไร
โอ้ ส่งมาเลยส่งมาเลยเดี๋ยวฉันขอทำประตูเอง
เออนี่โอ้ยเพื่อนส่งมาแล้วมาเราเตะเข้าประตูฝั่งนู้นเลยโอ้ฉลามนายใช่ไหมแน่ฉลาม
ว่าช้า
เฮ้ยยิงสิ
เตะเลยฉลาม
ยิงสิ
ไอ้ไอ้โอ
เฮ้ยโอ้เซฟ้ได้
เย้
ย
โถเอ้ย
เซฟได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยฉันได้บอลอยู่ฉันได้บอลอยู่ฉันได้บอลอยู่
โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้เนี่ยชุลมุนมากเลย
โอ้ยเล่นกันแรงมากเลยสกัดเต็มเลยอ่ะ
เอ
เออ
อ
บอลอยู่ที่ฉันแล้วเดี๋ยวฉันส่งให้ใครสักคนนะ
นี่ด้านหลังมีโอ้โหส่งไปโน่น้
โอ ส่งไปฝั่งตรงข้าม
อ่ะ สกัดเลยเออฉันได้บอลแล้วแม่
ไปเลยจะกบไปเลย
อุ้ยหมดแรงไปหนึ่งหมดแรง
เฮ้ยส่งเลยส่งเลย
โอ้ยฉันอยู่ตรงนี้
เตะเลยเตะเลยเอ้
ยิงเอ้
ย
ยโอ้โห
โอ้โห ลูกแรกของฉันมาแล้วกับวงการฟุตบอล
โอ้โหเก่งมากเลย
โอ้ยต่อไปอ่ะเวลาจะเตะเข้าประตูต้องพูดชื่อท่าด้วยนะเว้ย
ต้องพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออฉันกลัวมันจะไล่ยาวเกินไปอะดิ
แต่ฉันกลัวว่าคนดูจะว่าเราเบียวอนิเมะนะเว้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
โอ้ยเพื่อนเตะเหรอโอ้โหไม่เข้า
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะมีคนเลือกโกด้วยเนี่ยเขายืนสบายมากเลยอ่ะ
เออเอ้ยเพื่อนได้บอลเพื่อนได้บอลส่งเลยเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหส่งไกลเกิน
โอ้ย โอ้ชนเสา
เฮ้ยอย่าบอกเข้า
โอ้ยเพื่อนสกัดได้ยิงเลยเพื่อน
ยิงสิ โอ้โหเซฟได้อีกแล้ว
การจบสกอร์ของเพื่อนนี่ไม่ค่อยดีเลยว่ะแต่เพื่อนได้บอลใหม่แล้วอ่ะแล้วก็ยิงไม่เข้าเหมือนเดิม
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยนี่
เฮ้ยฉันได้บอลแล้วฉันได้บอลแล้วจะก่อไป
โอเคขอบคุณมากเอเลียนขอบคุณมากเลยเออเก็บบอลมา
โอ้โห ไปเลยไปเลยรีบวิ่งเร็ว
ส่งบอลมาเตะเลยเตะเลยจะเลย
ฉลามดิ
อากีสลาตันวะจ้า
ฉลามดิ ยิงสิ
เย้
โอ้โหสุดยอดเลยเว้ย
เรียกได้ว่าประสานงานอย่างลงตัว
เออจริง
โอ้โห
แต่หัวเบคอนนี่เอาออกจากทีมได้ไหมนี่ฮะ
อะไรตะกูจะส่งไปไหนโอ
อะไรโอ้ยได้บอลได้บอลได้บอล้
จะกบตาได้อะ
ส่งเลยสนามไปสนาม
ว่าจ้า
วิ่งไล่ฉลามวิ่งไล่
ยิงเลยน้องสาว
เอ๊ะ
อ้าว
อะไร
ทำอะไร
ให้เขาไปยิงอ่ะ
ไป
อุ้ยเอ้ยเล่นไรเลยเล่นไรเลย
มาฉันได้บอลแล้วฉันได้บอลแล้วไปเลยตะกบ
โอเค อุ้ยส่งให้เพื่อนหน่อยมาเพื่อนส่งมานี่มานี่เพื่อนมานี่
ส่งดิเพื่อน
มานี่โอ้โห
ส่งสิโอ้
เรารอสกัดก่อนโอ้ยเอาไหม
ไอ้ฉันแย่งมาแล้ว
ไปไปเลย
เอาเลยเพื่อน
เตะเลย
ยิงเลย
เตะกับประตู
ยิงสิ
เออ
เอ้ สุดยอดเลยแอซิดโดเอเลี่ยนนะทุกคนแมว เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเราแล้วครับทำไมเขาเลี้ยงกลับไปฝั่งนู้นมาเนี่ย
ก็จะยิงกดตัวเองอ๋อ
เฮ้ย
เอาล่ะฉันต้องประกบตัวแล้ว
เออประกบตัวไหม
โอ้
โอ้เพื่อนยิงได้อะยิงมาฉันได้บอล
โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่โดน
โอ้น้องสาวได้อะ
อันนี้แน่
โอ้ยสกัดมา
เออไปเลยฉลามสิงเลย
วิ่งมาเลยยิงมาเลย
ว่าจ้า ลูกเตะพายุหมุนิว่าจ้า
ยิงส โอ้โห
ไปไอ้เล่นยิงเลย
ไป
ยิงได้แน่ดิ
ยิงสิ
โอ้
ฉันยิงไม่ได
ส่งให้ฉันเฉยเลย
โหติดตัว้ติดตัว อุ้ย
โอ้
อ้าวชุลมุนมากชุลมุนมาก
เลื่อน ยิงเลยเพื่อน
ยิง
ถามจริงสกัดทีมเออ
โอ้เลี้ยงเข้าโกเลย
โอ้เพื่อนถามจริงนายจะเดินเข้าประตูไปเลยเหรอแน่
โอ้ส่งมาให้ฉันส่งมาให้ฉันเอาไปเลยฉลามเร็ว
ว่าจ้า
เออวิ่งเลยฉลามมาส่งมานี่หน่อยส่งมานี่หน่อยโอ้โห
ไปเลย
โอ้ยเซฟได้เร็ว
ไง
เพื่อสกัดได้
โอ้โหทีมเรานี่โคตรเก่งเลยอะเนี่ย
เออชอบเบคอนนะแย่งบอลเก่งมากแต่ยิงไม่เก่งเลยเบคอนน่ะ
ยิงสิ
ยิง
ถามจริงสกัดทีม
โอ้เลี้ยงเข้า
นี่เราชนะการแข่งขันนี้แว่
เย้
อุ้ยเหนื่อยจริงทุกคนเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันมีของอะไรให้เราดูบ้างไอ้เราสามารถอัปเกรดตัวได้เหรอนี่
ว้าว
โอ้
ก็คือใช้เงินอัปเกรดได้ใช่ไหมเนี่ยสามารถกดอัปเกรดได้เลยนะทุกคนความแข็งแรงความอะไรอย่างนี้กดอัพได้ โอ้ยมีเป็นแบบว่าท่าอะไรไม่รู้นี่เป้าหมายพื้นที่คืออะไรไม่รู้ลองซื้อมาดูซิมันไม่แพงมากนะเป็นจรวดนะอย่าบอกว่าเป็นท่าตอนยิงข้าวอย่างนั้นเหรอกดซื้อมาเลยแล้วก็มีเป็นหมวกด้วยทุกคนครับลองซื้อหมวกมาด้วยตัวนี้มันไม่แพงเท่าไหร่ เจิบอ๋อนี่ไงใส่หมวกตัวนี้ได้นี่ไงมีหมวกแล้วแล้วก็มี
เป็นไงอ่ะ
goal effect ด้วยทุกคนกดใส่ตรงนี้อ๋อนี่ไงเป็นท่าแบบนี้ไว้ถ้าเกิดว่าเรายิงข้าวก็จะเป็นโกแบบนี้สีม่วงๆเอ้ยสีฟ้าไหมสีฟ้ารอบนี้
รีบเข้าเลยพวกเรา อ่าโอเค
เลือกตำแหน่งเป็น
นี่แน่
แอล ดับเบิลยู แล้วกันทุกคนปีกซ้ายนะครับผม
ของฉันกองกลาง
ฉันเลือก แอล ดับเบิลยู มาแล้วอ่ะจะเกิบอ่ะ
อ่าจริงเหรอ
ใช่
อ่าจะเลือก อาร์ ดับเบิลยู อ่าแป๊บหนึ่ง อาร์ ซี เอ็ม ก็ได้ อ่าฉันเลือกไม่ได้แหว
ตอนนี้เต็มแล้วอ่ะ
เออเต็มทุกที่เลย
โอ้ย งั้นฉันอยู่ฝั่งนู้นก็ได้มาฉันอยู่สีแดงไว้พวกนาย
ไป
เอเลี่ยนในสกัดฉันเหรอเนี่ย
ฉันไม่ได้สกัดนาย
โกเราเล่นอะไรของเราเนี่ย
เออทำไมไม่ส่งอย่างดี
โอ้ยโดนโดนแน่นอนโดนแน่นอน
ว่าเข้าเลย
สีฟ้าในแบบว่าไม่ได้เรื่องเลยบอกเลย
โกส่งไม่เป็น
ไปเล
เฮ้ยรีบ
ย
ส่งมานี่เพื่อนส่งมานี่
วิ่งแล้ว ส่งนี่
ส่งมานี่เร็ว
ไอ้แย่
ส่งนี่
แย่แล้วเอเลี่ยนทีมเรากดวิ่งไม่เป็นเว้ย
เออ
ตอนนี้ทุกคนบอลอยู่ฝั่งสีแดงนะครับผมโอ้โหวิ่งกันเต็ม
โอ้
ว้า
เลย
ไล่หัวขาวเขาเลย
เฮ้ยไอ้ฉันได้บอลแล้
เฮ้ย
โอ้ย
ว
รีบส่งสิ
นี่ฉลามใช่ไหมโอ้ยส่งไปด้วยเลย
ว้า
โอ้
ไอ้
ส่งให้ใคร
ส่งมานี่เพื่อนส่งมานี่เพื่อนส่งมานี่
ว้า
เพื่อนโอ้โห
ฉันแย่งมาแล้วโอ้โดนแย่งอีก
ส่งมานี่ขอได้เพื่อนขออยากยิงอยากยิงขอหน่อยขอได้เพื่อน โอ้โห คนนี้เขาสายแบบว่ายิงคมมากเลยนะทุกคนเอาจริงๆไหมตำแหน่งนี้เนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวเลยนะพอเอาจริงก็เดินมั่วเลยนะ
ไอตอนฉันได้บอลไม่รู้จะส่งใครเลยตามหลังเต็มหมดเลย
เออยังฝูงซอมบี้นะหูสีฟ้ามาอยู่นี่หมดเลย
เออ มาส่งสักทีเถอะ
เขาไม่ส่งบอลแถมวิ่งไม่เป็นด้วยอ่ะ
โอ้ยนักบอลคนนี้ไม่ได้ฝึกการวิ่งมาเหรอเนี่ย
เออ
นี่นักบอลขาแข็งนะเนี่ยหรือว่าเป็นตะคริว
นี่ อ่ะเรียบร้อยนี่ไงคนนี้จบสกอยนะแม่
เออพวกฉันไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดว่าฉันได้มีโอกาสยิงจะลองแบบว่ากด F ดูนะเห็นเขาเขียนว่าเป็นติดจักรยานเว้ย
ไม่เตะบอลแล้วจะไปเตะจักรยานสินะ
แม่
ไป
มันน่าจะหมายถึงเอ้ยเอ้ยบอลมาทางนี้ อะไร
ไปเลยฉลามไปเลย
โอ้โหโอ้โหเอเลี่ยนส่งไปนู่นโอ้ยส่งสวยแม่
มาแล้ว
เฮ้ยโกว่างโกว่าง
ว้ายโก้ว้าย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อีกแล้ว
ขอบอล
เฮ้ยส่งปีกซ้ายเร็ว
ส่งสกัดไม่ทัน
โอ้
ส่งสกัดเลย
ยิงเซโอ
เออขอมั่งเถอะมาขอมั่งเถอะดิฟเลยดิฟเลยกดหมุนเลยอ้าว
เดี๋ยวไง อ๋อน้องสาวเร็วสิ
น้องสาวเออ
ส่งหน่อย
โอ้โห
เออส่งคืนโกส่งคืนโก
ส่วน
อ่าฉันวาบฉันวาบ
โกมานี่หน่อยโกมานี่ขอหน่อยจะขอหน่อยโก
โอ้ โกฉันขอหน่อยสิ
โอ้โห
โอ้โหย เอ้ว
เตะเลย
ป้า เอา
นี่แน่
ฉันยิงด้านหลังเออ
ขอบอลมาเถอะเพื่อนๆนะพอเราเล่นฝั่งคนอื่นคนอื่นไม่ค่อยให้บอลเราเลยมา
เออ
นี่เอ้ยได้แล้วมาได้แล้วมา มา
นายได้อะไรล่ะจะเกือบ
แอววะ โอ้ยเล่นนายเร็วแม่
ขอตัวผ่านไปก่อนล่ะ
เฮ้ยเอเลียนส่งมาได้นะ
ไปเลย
อุ้ย ขอดักตรงนี้เลย
มาแล้
ดักตรงนี้เลย
ว
วาซา
โอ้
เ
ยสวยเลย
เก่งมากฉลามอ่ะ
ฉันยิงไกลประมาณยี่สิบกิโลเลยอ่ะ
โอ้ย
ว้าว
ส่งมาหน่อยเพื่อนขอบอลหน่อยชีวิตนี้ได้เตะบอลไม่กี่ครั้งเองเอะขอหน่อยขอ
ไอ้โกไม่ส่งไปสกัดเลยเจ้าก็
ขอ
เออ ทำไมฉันวาบ
โอ้มันมีคน
ฉันได้บอล
เฮ้ย
มาเนี่ย
แล้ว
เฮ้ยฉลามเอาอีกรอบเลย
โอ้โห
ไปเลยเอเลี่ยน
ไป
โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะสกัดเลยเออ โอ้โหชุลมุนมาก
น้องสาวเอาสิ
ขอขอบอลทางนี้หน่อยโอ้ยเรียบร้อยเลยนี่
ยิง เฮ้ย
โอ้ย เหมือนว่าโกจะได้ทุกคนครับแต่โกดูเดินอ้าว
อ้าว
ทำเข้ากอตัวเอง
โอ้ย
เวลาไม่มีใครเลี้ยงบอลนี่ต่อเหมือนยุงเลย
ส่งมาหน่อยเพื่อนส่งมาหน่อย ส่งมาหน่อย
นี่แน่
โอ้โหเพื่อนไม่ส่งเล
เออ วิ่งไปเลยเย่
ย
สกัดเพื่อนให้ขาหักเลยจะกบและนายเล่นคนเดียวเลย
เฮ้ย
เออแหม่โอ้รอบหน้าไม่เล่นกับคนอื่นแล้วเล่นแต่พวกเราดีกว่า
ว่าจ้า
เอาเลยฉลามอ่ะยิง
เฮ้ยบอลไม่ได้อยู่กับฉันน่ะอ้าว
ยิง อะไรยิงอ่ะ
ตีลังกาเตะเลยเหรอเพื่อนส่งมาส่งมาส่งมาขอเถอะ อุ้ยไม่ได้ว่ะไม่ถึง
ไปเลยเย่
อ้าวเฮ้ย
เย่
โอ้ยเล่นนายยิงสวยมากเข้ามุมเลยเมื่อกี้
เฮ้ยยิงได้ไงก่อน
เพื่อนขอหน่อยเพื่อนโอ้โหเพื่อนจะยิงจากตรงนี้เข้าโกเลยนะโอ้โห
อ้าวสวยเลยแบบนี้สวยเลยเย่
ไปเลยเอเลี่ยน
ยิงเลยเย่
ไม่นะ ไอ้เล่นยังยิงคมอยู่อ่ะโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเสียดายเย่
โอเคขอโอ้ยขอหน่อยเพื่อนโอ้โหดูเพื่อนยิง นั่นยิงหรือตดมาแน่แน่ เอ้ยเพื่อนนำไปแล้วแม่เอ้ยกลัว sweeper มา
ว้าย มันหลุดมาแล้ว โกมา
อุ้ยเอ้ย
ว้าย
เตะไปเลยเพื่อน
ว้า
เออโอ้โกพลาดท่ามาด้วยกันอะไรโอ้
นำไปเลยเอเลี่ยนนำไปเลยว้าจ้า
ย นี่อะไรอะไรอะไรชนะมา
โอ้ โดนจะกดสกัดได้เออเอา
นี่แน่
เอ้ยโอ้ยเอาคืน
คืนมาฉลาม มาแล้วว้ายเย่
ขอบอลขอบอลเพื่อนขอบอลส่งให้กันบ้างสิจะเป็นกองหน้านะเว้ยส่งให้บ้าง อ้าวอะไรวะงงวะเนี่ย
สกัดกันมั่วเลยอ่ะ
เออสไลด์กันมั่วเลย
ขอนะเพื่อนขอหน่อยเออแม่ฉันจะยิงบ้างเอ้ย
เฮ้ย
ยิงเลย
เฮ้ย
เอ้
เซฟไปเออ
ยอ้าว อ่ะเดี๋ยวงงเลยมันไม่เข้าเลย โอ้ย
โอ้ยฉลามสกัดเร็ว
ว่าจ้า
โอ้โหเพื่อนแบบเสียนมาก
นี่แน่
โอ้ย
เสียบขาหักเลย
ไปเลยไปเลยฉันหมดแรงแล้ว
เฮ้ยนี่ดักเลยดักเลยเลยดักเลยเลยส่งมาทางเลยสิ
แต่ตอนนี้ใครก็ไม่รู้เอาบอลไปอ่ะแถมเลี้ยงไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่โอเคฉันได้ว่ะอ้าวฉัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเล
ไม่ได้เหรอ
ย
เฮ้ยโอ้จักรยานอากาศไม่ได้
เออเออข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 อ
อ้าวคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
ขอเถอะโกขอเถอะสกัดโกเลย
ว่าจ้า
เฮ้ยเอาเลย
มาแล
เฮ้ยสกัดแล้ว
ฉลาม้ยิง
ว
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรวะนี่นินจาเต่ายิงเข้าวะเนี่ย
เหลือวีเดียว
อ้าว
หมดแล้ว
โอเคเกมจบไว้ไอ้พวกฉันก็ชนะอยู่ดีแม่
เออ
ขอชูถ้วยบัลลังก์นี้แอะ
<laughs>